ไป เตรียมเลยนะครับเจ้าแม่ลำพูนกับ เจ้าแม่
เจ้า
แม่คำแสนนะครับ
คำแสนนะครับ
เตรียมเลยนะครับแล้วก็หงฟ้ามหาราชกับ
เอาละครับ ฝาโลดฝาขาว
ครับ
น้ำเหลืออยู่หนึ่งเชือกนะครับนี่กำลังเดินมา
ขอเรขอนิดหนึ่ง
ว่า
ในนามของแม่บัวทองนั้น เป็นเรือจากบ้านด่าน พระธาตุศรีดาคุบาล แหล่งอาหารแม่น้ำมูล อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าดงแดงครับ แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิ ไหมมัดหมี่สุดสวย เลิศล้ำด้วยวัฒนธรรม ล้ำค่า ด้วยแม่ด้วยเรือแม่บัวทอง
โอ้
พยัคฆ์สลับทองจากอีสานใต้
เป็นคำขวัญนี่
นามว่าเรือแม่บัวทองนะจ๊ะจะบอกให้
นี่นะครับขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ วิวผู้ใหญ่วิวนะผู้ใหญ่วิวครับผู้ใหญ่
สำหรับผ่านบัวขาวนั้น โอ้โหครับท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์ เมื่อวานนี้ท่านมาหมวกท่านมาโบก หมวก คู่กายของท่านสวัยสวัยอยู่บอกว่าป้าขาว ผมก็บอกว่าครับมีอะไรผู้ใหญ่ ทำไมไม่ชวนไปยโสธรบ้างเอาเอา
เออ
ผมก็เลยบอกว่า กลับขออภัยครับท่านผู้ใหญ่ไพฑูรย์เอาไว้ปีหน้าเนาะอีกแล้วปีนี้ปีที่แล้วก็ไม่ได้ไป
อ่า
ป๋าขาวก็จะกลับขอโทษเรือเทียบชุดแล้ว
โอเค ในไลฟ์สด มีวัดสาพังทองว่าดำแพงเจ้าแม่คำไหลคอมเมนต์มาถามว่าปลาขาวกินข้าวละบ่เพิ่นว่า
กินแล้วครับท่านพระอาจารย์ครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
เพิ่นเบิ่งอยู่เด้อ
ครับสำหรับเรือผ่านบัวขาวประวัติมีความเป็นมาอันยาวนาน
ครับ
ชื่อผ่านบัวขาวนั้นพี่น้องชาวบ้านห้วย
ใช่
เมื่อประมาณสมัยเจ็ดสิบหรือว่าแปดสิบปีก่อนไปซื้อเรือลำนี้มาจากบ้าน ทงสวาย จากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เป็นเรือของในน้ำก็ผ่านบัวขาว สู้กันมาตลอดครับหลังจากนั้น เมื่อประมาณเรือ
ออกเลยจ้า ออกไปเลยครับพี่น้องชาวราศีสไลครับกรรมการสมัครผงลงน้ำไล่เรือออกจากต้นทุนมาแล้วครับลงน้ำแดงใส่เสื้อสีเหลืองเป็นใครเป็นไม่ได้ครับเรือจากเทศบาลตำบลบัวหงบ้านห้วยต้นใหญ่ไพฑูรย์กับปีในน้ำของผ่านบัวขาวเจอกันไม่เจอเจอแชมป์เก่าแม่บัวทองสองผู้หญิงเรือทัพสวยครับเอาแล้วครับมาเจอกับเรือมันจากหมาลูยั่วนี่มันศักดิ์ศรีนะครับพอนะคุณมีใครอยู่ใครหมดใครหนีใครไปนะครับตอนนี้ดูไม่ออกมองไม่ได้ใครจะไปบุกไปจับไปบัวนายพอแล้วครับเอาแล้วครับเอาลงไว้น้ำดักกระจุกกระจายไฟต้องชูตลบกบตลาดถูตลบกบลำน้ำแล้วกบหน้ากบตาไม่มองฟ้าไม่มองดิมาดูเรือผ่านบัวขาวจะเป็นก้านขวางคอตัวใหญ่ไปสู่เส้นทางแชมป์ของแม่บัวทองได้หรือไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วโว้ยแม่บัวทองตะโกนบอกว่าผ่านบัวขาวไปก่อนแล้วเว้ยว่าแล้วผ่านบัว เขาก็ไล่ก่อนไล่ต้มไล่ก่อนไล่ต้มไล่ขยับดันเท่าไรดันเท่าไรก่อนเท่าไรก่อนเท่าไรแม่บัวทองก็บอกว่าเฮ้ยไปก่อนแล้วเว้ย
ว่าแล้วครับต้องไปก่อนต้องไปถึงไหนที่เมื่อผ่านบัวขาวบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ผ่านง่ายแน่นอนที่เมื่อแม่บัวทองแม่บัวทองได้ได้ทันทีเขาจะเปิดไปผ่านเปิดไปผ่านเขกดีไปก่อนเลยเปิดไปผ่านเขกดีไปก่อนเลยผ่านบัวขาวจะทำอะไรได้ได้ได้ไปนอนที่เมื่อที่เมื่อแม่บัวทองเขกดีบานไปรอดเธอแล้วจ้า
ว่าแล้วฉีกหนีได้ฉีกหนีไปฉีกหนีได้ฉีกหนีไปมาดูช่วงท้ายบอกว่าว่าแล้วว่าแล้วดูช่วงท้ายผ่านบัวขาวบอกว่าผ่านบัวขาวบอกว่าดูช่วงท้ายกันแล้วกันนะจ๊ะแม่บัวทองบอกว่าเที่ยวแรกนั้นเที่ยวแรกนั้นบอกว่าเล่นเอาเล่นเอาเล่นเอาผ่านบัวขาวขมตาเขียวไปแล้วข้างหนึ่งแต่ดูไปดูมาดูไปดูมาผ่านบัวขาวจะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่ในเมื่อตอนนี้ตกในที่นั่งลำบากว่าแล้วแม่บัวทองหนีบานไปเลยเธอแล้วจ้า
บานมันเริ่มเพิ่มแบบนี้ถือว่าออกตอนแรกน้องแอนมันไม่ได้มองใครแล้วมันนำอย่างเดียวหนีไปหนีไปผ่านบัวขาวไม่ยอมไม่โถ มันไม่แพ้หนีไม่ไปยังไงก็ต้องไปให้ถึงในสายตาโอ้ยได้เอาผ่านไปบัวขาวจะตามไปแล้วแล้วปล่อยให้บัวทองไหลเข้าเส้นชัย
นักพากย์ของเราไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับทุกที ประกาศผล
ครับผลการแข่งขันครับคู่ที่ ยี่สิบเก้าตามตารางการแข่งขันระหว่างร่องน้ำแดงผ่านบัวขาวร่องน้ำน้ำเงินแม่บัวทองสอง กรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรืออยู่ในร่องน้ำสี สีน้ำเงินครับแม่บัวทองสองเป็นเรือชนะครับแม่บัวทองสองเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับข่าวดีอีกแล้ววันนี้คุณเร ข่าวดีว่า ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขัน บอกให้เรือทุกลำ พายให้สนามแตกอีกแล้ว
อ๋อ บอกให้เรือทุกลำพายให้สนามแตก
แตกไม่เป็นไรสร้างใหม่
อาจารย์สบู่บอกบอกหันมองหน้าเลยสนามแตก อาจารย์สบู่เอาเสืออีกแล้วสิเนี่ย
เช่นเดียวกันนักพากย์เช่นเดียวกันนักพากย์หัวโลก
ครับ
ท่านผู้ชมบอกว่า พากให้คอแตกไปเลย ไม่เป็นไรรถพยาบาลอยู่ข้างหลังนี่
ครับนึกว่าจะไปเอาคอมาเปลี่ยนให้ใหม่
ครับขออนุญาตเรียกเรือนะครับเจ้าแม่ลำพูนเจ้าแม่คำแสน เจ้าแม่ปัตตานีหงฟ้ามหาราชนะครับ ไปที่ต้นทุนเลยครับ
ครับและให้พรพ่อคุณดินกับศรีสไลก็เตรียมตัวด้วย
ใช่
นะครับในรอบสลับล่องน้ำนะครับ
ครับ
พยายามพายขึ้นไปรออยู่เหนือจุดปล่อย นะครับเจ้าแม่ปัตตานีครับ อ๋อเทปนี้คำแสนครับคำแสนไม่เป็นไร นะครับเจ้าแม่คำแสนกับเจ้าแม่ลำพูนสลับล่องน้ำนะครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับฝีพายเรือทุกลำที่ทราบคู่ทราบเที่ยวของท่านแล้วนะครับท่านพายขึ้นไปรออยู่ที่จุดปล่อยแล้วก็ปล่อยเรือลงมาที่จุดปล่อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้โดยเฉพาะท่านนายอำเภอธนกิจจันทจำรัสสิทธิ์นะครับนายอำเภอขวัญใจของพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลเรานะครับที่เป็นแม่งานจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีพื้นบ้านนะครับชิงถ้วยพระราชทานของอำเภอราษีไศลนะครับร่วมด้วยช่วยกันกับผู้นำองค์กรส่วนท้องถิ่นต่างๆของอำเภอราษีไศลนะครับวันนี้ที่ทำพิธีเปิดพี่น้องชาวอำเภอราษีไศลเราจะเห็นนะครับสิ่งที่พี่น้องชาวราษีไศลเราเคารพนับถือนะครับที่ต้องบูชากันนะครับเขาเรียกว่านะครับบวงสรวงเสริงสไนนะครับบวงงานบวงสรวง กระทงสามกระทงนะครับที่คุณพ่อวิทิตตักตะสิ ตากศิลานะตากศิลาขออภัยนะครับคุณพ่อนะครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอราษีไศลท่านอนุรักษ์เอาไว้นะครับและมีการเสริงสไนมีเป่าสไนนี่นะครับเป็นประเพณีที่เราอนุรักษ์ให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวอำเภอราศีเราตลอดไป